วันนี้นะคะจะไปเที่ยวโรงเกลือนะคะโรงเกลืออุทัยธานี
มีสาวสวยอยู่ในรถนี่แล้ว เปิดเลยเปิดที่ เปิดรถเหรอ
เอ้ยหลานสวัสดีจ้า เออหลานหลาน อันนี้หลานนะคะ โอ้ยหลานชาย
ร้อนมากเลย
อันนี้หลานชายจ้า
ร้อน รอพ่อมารับไม่มารับสักทีเลย
พ่อยังไม่ว่าง พ่อก็มาแล้วไง
แต่ที่เข้ากะดึกเหรอ
แต่ลีไม่ทำงานแล้วหยุดงานแล้วสวัสดีครับก่อน
ตาเล่นอันนึง
อันนี้น้องตานี่น้องเพลง
เองยามจะเล่น
น้อง อันนี้พี่สาว อันนี้พี่เขย เอ๊
อันนี้บาทตรงนี้เพื่อนแดง
ทำไมไม่เอาซื้อขนมกิน
นี่เงินตา กูซื้อขนมกินหมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว
นี่ถ่ายวิดีโอ
ร้อนร้อนร้อน